ขอสักเพลง เผื่อดี เผื่อไปเป็นความรู้สึกเขาได้หรอ ไม่ใช่นะ เพลงร้องภาษาผสม ฟ้าลันชัย สามีไลซัมบาชน ซัมบาละวน อิสมอนีวะชัย สาวะได สามนีซอหัวใจ ซัมบะหล่อช้ำได้ไหม คนหน้าตาไม่ดี ชูบะหล่อว่าสาวฟาลีซัมเบ ฟันเทฟันดา น้อยใจ ซัมบาโลชาว ซัมบา เซนดา ซัมไบ อาลูวะชัย ซัมไบ สันดิน ฟ้าลำบัว ไอชั่วแสนดำ แฟลานจำว่าโซนพูดลาย ซัมเบอร์ลัวอันนี้สัวใด ซอแฟนใด โอ ซัมไบฟันติง แฟลันชัย แฟละชัย อาบาลีไซดาวาสน อาบาลูสาวาดน อิสนอเมียวะไซ ฟ้าลันชัย อิสเมียนอวันใด ซัมบานีลัววะชัย ซัมบาเนตลาวันใด ชุนวันลอวะขาวฟันดี อันเซ ฟันเทอินดา น้อยใจ ฟุตวันดาว เวสา ลำบากเกินไป ฟุตวันใดลำใบ ชั่วจริง อีสามบัว อีจัวแล่นบาม แม่ลาสา